เนี่ยแค่ถ่ายวิดีโอแค่นี้
ยืนถ่ายอย่างเงี้ยนะ
อ่ายืนถ่ายเวลาผมหันนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาถอดหัวฉีดแก๊ส CNG กันนะครับขั้นตอนที่หนึ่งหลังจากเราดับเครื่องแล้วนะครับต้องดับเครื่องก่อน เราก็จะถอดคลิปล็อกนะครับสี่ตัว ดึงออกนะครับคีมใช้คีมดึง ครับสี่ตัวก็ดึงสายหัวฉีดออก นะครับ ขั้นต่อไปเราจะถอดสายนะครับสายหัวฉีด หัวที่หนึ่ง บีบแล้วก็ลูดออกมานะครับ บีบแล้วก็ลูดออกมา บีบลูดออกมานะครับแล้วก็ใช้มือดึงนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นสายเช็คแรงดันหัวฉีดนะครับ ก็บีบแล้วก็ดึงออก บีบยากนิดนึงนะ ตัวนี้ถ้าไม่เคยถอดจะแข็งมาก นี่ครับดึงออก อันสุดท้ายก็จะเป็น สายนำแก๊สนะครับเขาเรียกท่อนำแก๊ส ท่อส่งแก๊ส ท่อใหญ่ ก็จะมีแก๊สค้างอยู่นิดนึงเราก็ขยับให้แก๊สมันรั่วออกแล้วเราก็ ค่อยๆโยกออกนะ แค่นี้ออกแล้วครับ ต่อไปก็เบอร์สิบสองตัวนะครับเบอร์สิบสองตัว หัน
พี่ถ่ายแล้วใช่ไหม อืม
ถ่ายไปก็ได้ครับ
ฝนตก
นี่นะครับถ่าย ชืด โอเคออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถอดข้างในแล้วก็ล้างกันโอเคครับ ปิดเลย ตุ่มแดง